สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสูตรเลขเด่นบนนะคะ แล้วก็บวกสูตรคู่นะคะ คลิปนี้จะมีสูตรคู่ให้ด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 097 แล้วก็ 91 เลขเด่นที่ได้คือ 901 นะคะ เข้าที่ 9 งวดต่อมานะคะ เลขเด่น 678 นะคะ 7 เลขเด่น 2 3 4 4 นะคะ เลขเด่น 8 9 0 นะคะ เข้าที่ 9 เลขเด่น 6 7 8 นะคะ เข้าที่ 6 งวดถัดมานะคะ เลขเด่นนะคะ 4 5 6 นะคะ สูตรนี้ 4 5 6 วิธีการคำนวณเลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้นี่นะคะ หลักสิบ หลักหน่วย 3 9 5 นะคะ ใช้หลักสิบบน แล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ 9 บวก 5 นะคะ 9 บวก 5 ได้ 14 เลขเด่นตัวแรกคือ 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 1 ได้ 6 นะคะ เลขเด่นบนสูตรนี้นะคะได้ 4 5 6 นะคะ เราก็ไปต่อกันด้วยสูตรคู่นะคะ งวดที่แล้วเนาะสูตรคู่ที่เข้า 95 นะคะ แอดก็จะตามให้ในคลิปนี้เลยนะคะ สูตรที่2นะคะ ที่เราจะนำมาจับคู่นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้เลยเหมือนกัน 7 แล้วก็ 8 นะคะ 7 5 6 นะคะ 5 4 นะคะ 4 7 8 7 นะคะ 2 3 3 5 6 นะคะ 5 ส่วนงวดนี้นะคะ6 7ก็จะไปชนกับเลขเด่นสูตรแรกเนาะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ4 5 6ชนกันที่6นะคะงวดนี้เนาะ เราก็ไปจับคู่นะคะ จับคู่2สูตรนี้นะคะว่า งวดนี้เนาะจะเข้าคู่กันหรือไม่หรืออาจจะเป็นเลขเด่นชนเลขเด่นนะคะ อันนี้คือสูตรที่1นะคะสูตรที่1ที่แอดบวกไปให้ดูเมื่อกี้นะคะสูตรที่1ส่วนด้านนี้คือสูตรที่2ที่เรานำมาประกบ คู่นะคะ สูตรที่1ที่คำนวณไปเมื่อกี้น่าจะเป็นสูตร3ตัวมา1ตัวนะคะส่วนสูตรนี้จะเป็นสูตร2ตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะจับคู่กันเนาะสูตรแรกนะคะ เข้าที่9สูตรที่2เนาะเข้าที่7นะคะ สูตรแรกนะคะ6 7 8นะคะ6 7 8เข้าที่7สูตรที่2นะคะ5 6 5สูตรที่1นะคะ2 3 4เนาะ สูตรที่2นะคะ4 5 4เหมือนกัน สูตรที่1นะคะ8 9 0 8 9 0 9นะคะ สูตรที่2 7สูตรที่1นะคะ6 7 8 6สูตรที่2นะคะ2 3สูตรที่1นะคะ9 0 1 9สูตรที่2นะคะ5 6 5สูตรที่1นะคะ4 5 6น้องวันนี้นะคะสูตรที่2 6 7ชนกันที่6แต่ว่าสูตรพวกนี้นะคะมีสิทธิ์ กระโดดลงไปล่างได้นะคะเพราะว่า เลขเนาะมันไม่ใช่อะไรที่มั่นคงเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดหลุดจากบนก็ไปล่างหลุดจากล่างขึ้นมาบนได้อะไรเงี้ยค่ะ สถิติ ย้อนหลังนะคะ คู่กัน1 2 3 4 5 6เดินคู่กันมา6งวดนะคะ ถ้างวดนี้ คู่กันอีกก็เป็นงวดที่ 7 แต่ว่า อาจจะเป็นเลขที่ชนกันหรือไม่ก็สูตรหนึ่งอยู่บนสูตรหนึ่งอยู่ล่างอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนงวดที่แล้วเนี่ยค่ะ แอดก็จะเน้นที่ 4 แล้วก็ 5 5 อยู่บนเนี้ยค่ะ 4 อยู่ล่างเป็นเลขพี่น้อง งวดนี้ก็อาจจะเป็น 6 อยู่บน 7 อยู่ล่าง หรือไม่ก็ 5 อยู่บน 6 อยู่ล่างประมาณนี้นะคะ แต่แอดก็จะจับคู่ให้ดูนะคะ จับคู่นะคะ 46 56 66 47 57 67 นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่เนาะคลิปหน้า สวัสดีค่ะ